สไลด์เลย สไลด์ตามอีก
ศัตรูหายไปแล้ว
กูขอ เปิดโปรไปเลย สามเปอร์เซ็นต์สไลด์ สไลด์เลย อตีมาแล้ว ได้มี stack ดูเลือดให้อยู่เพื่อนสตาร์เบอร์ทีม โอ้โหไม่ได้คิวสไลด์ สตาร์เบอร์ทีม2 stack แต่ว่าสตาร์เบอร์ทีมกดล้างเพื่อนสไลด์ โอเคก็กราบสวัสดีพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งหนึ่งนะคลิปนี้มาอยู่กับ allain โรมมิ่ง หรือ allain ซัพพอร์ต ของเรานะก็มีน้องๆหลายคนหรืออาจจะไม่หลายคนนะมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมว่าพี่ผมเล่น อเลน offlane แล้วผมแบบชอบเติมชอบโดนฝั่งตรงข้ามเติมแบบ2คน3คน4คนอย่างเนี้ยทีมผมแม่งไม่มาเลยถ้าโดนเติมขนาดนี้เราก็จะไปเล่น offlane สิครับเราก็มาเล่น support แล้วก็ไปเติมฝั่งตรงข้ามแทนกันเลยดีกว่านะส่วน set item คนที่อยากเล่น offlane อเลนมี damage แต่ว่าต้องมา support นะก็จะเป็นมีของ roam สีเหลืองนะก็รองเท้ากันซีซีแล้วก็ item พวกเกาะสะท้อนหรือ Shield of the Lost หรือพลอยหรือไก่อานะแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นดาบคีกงเล็บคีแล้วก็เป็นตายเกิดก็ได้นะอะไรประมาณนี้แหละ โอเคครับกลับเข้าสู่ในเกมกันนะมาฮะชิ้นแรกที่เราจะออกนั่นก็คือหิน roam ชิ้นเล็กก่อนนะแล้วก็ขึ้นมาเป็นรองเท้ากันซีซีก่อนแล้วค่อยออกของ roam เต็มกันเลยดีกว่านะ ตานี้เราน่าจะเจอวูคองนะซึ่งชิ้นแรกที่วูคองออกมาน่าจะเป็นถุงมือคีนะซึ่งแม่งไม่มีรองเท้าเว้ยถ้าเราสไลด์โดนยังไงมันก็ตายต่อให้มี flicker นะเราก็มี flicker ไล่อีกไงทยานแม่งตามเราดีนะ ใคร ดูงานปะเนี่ยน้อง เฮ้ยลิงผัว สไลด์เลย สไลด์ตามอีก กูขอ สวยงามฮะ flicker ออกเลยนะไม่ต้องกลัวไม่งั้นเราจะล่วงเรียบร้อยฮะตามสูตรได้มังกรเล็ดด้วยนะแถมลิงไม่ได้คลิปเต็มๆด้วย เดี๋ยวมาใหม่นะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไป เลนกลางหรือเลนบนกันดีนะเฮ้ย carry เราโดน หรือว่าเราจะช่วยป่าฟาร์มเอาเวลนะ แล้วเราก็จะไป gank พร้อมป่ากันดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมง่ายดี เวล3แล้วจ้าน้องเฮ้ย mage โดน ชิกซี่ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยทำไม่ยกกูนะสไลด์โดนแล้ว เห็นปะน้องเทวเดี๋ยวก็ตายเรา ขอนุกโอ้โหไม่ได้ด้วย ไอ้เหี้ยคิกซี่ตัวนี้มันยกแม่นอยู่นะ แย่แล้วเกมทรงๆแล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรทำเลย ดักนี่ไหม ตอนนี้เรายังไม่เวล4นะเดี๋ยวเราเอาคลิปกลางเว็บนี้แล้วกันน่าจะได้นะเวล4เราเคลียร์เลยน้อง โอ้ยไม่ได้ว่ะอีกนิดเดียวทำไมวะ เดินตามป่าฮะเฮ้ยกลางโดน เปิดโปรไปเลย สตาร์เบอร์ซีมสไลด์ได้ตัวหนึ่งสวยฮะ เปิด dark ได้เลยนะเนี่ยมา let's go let's go ไม่ต้องเอาเร็วปูแหละเพื่อน
誰かを
ทำเกม
一緒に死んだ方がずっとマシ。
เผื่อเราอาจจะได้ buff ฟ้าต่อเลยนะเพราะว่า offlane มันตายอยู่ offlane มันเกิดแล้วป่าเขาได้บนนะป่าเขาได้มังกร เอาฟ้าต่อดิเพื่อนโอ้ ป่าแม่งเล่นไม่เป็นป่าเพื่อน เนี่ยมันน่าจะเข้าฟ้าเรานะเนี่ย5 วิ ulti สไลด์เลย ulti มาแล้ว ได้มี stack ดูเลือดให้อยู่เพื่อน สตาร์เบอร์ทีม โอ้โหไม่ได้ kill ไปออกพอแล้วพอแล้ว เฮ้ยต้องรีบไปปิดบนนะอาจจะแวะ creep กลางแล้วก็แวะไปปิดบน เฮ้ยสวยงามครับเพื่อน ป่ามันตายนี่เข้าแดงไหม เฮ้ยแดงยังอยู่แดงยังอยู่ ได้เฮ้ยเมียตามอยู่นะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
สวยฮะป่าฉลาดแล้วมี carry อยู่ข้างบนนะตัวหนึ่งเราไปปิดมันก่อนดีกว่า3 วิไอ้น้องมี ulti ไม่กลับเลย ตีสไลด์ออกให้ป้อมตีเรา2ทีแล้วค่อยกด ulti เฮ้ยมันหนีละมัน flicker ละ โอเคเอ้ยกดล้างเลยเฮียหลอน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้โหไปต่อไปต่อฮะตอนนี้สกอร์7-1นะ7-2แล้วมั้ง
กำลังถูกส่งออกไป
เอาเลนบนตายหมดเลย
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
แย่แล้วเพื่อน เอาอีแหละมากสงสัยเราต้องไปปิดแล้วแหละ
何があろうと返してみせる。あの世界。
แต่ว่าไม่รู้ว่ากูปิดมันหรือมันปิดกูไอ้น้องหลบก่อน ช็อตนี้ก็เคลียร์ creep ฮะเคลียร์ creep ไม่ผิดฮะไม่รอ carry ตายอยู่นะ
スターバースト。
เฮ้ย carry สลับไปล่างแล้วสวยงามฮะเราได้บนได้ creep บนฟรีโอเคฮะ ไปกลางกันดีกว่าเอ้า offlane กูตายแล้ว
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว ずっとマシだ。
เอาตายทีละตัว2ตัวเอาป่าเข้าไปตายอีก ช็อตนี้มี2ทางเลือกให้เลือกนะคือเราจะเข้าไปเสี่ยงในการเก็บงานหรือว่าเราจะรีบเคลียร์ creep แล้วเรารีบหนีจากตรงนี้นะ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ป้อมเราถึงมันจะได้ kill
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
เฮ้ยเฮ้ยเดินมาอีกนิดดิน้อง
そんなものよりもっと大事なものがある。
เฮ้ยโอ้ สไลด์ สตาร์เวอร์ทีม2 stack แต่ว่า สตาร์เวอร์ทีมกดล้างเพื่อนสไลด์ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสไลด์ไม่โดนถ้าสไลด์โดนอาจจะได้2นะ โอเคครับกลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะเมื่อกี้แม่งโลกไหวใช่แม่งเอ้ยสไลด์ไม่โดน เฮ้ยเพื่อน carry มันอยู่ข้างบนเพื่อน ตัวเดียว carry เราโอ้โห carry เราเจอลิงเนี่ยนะจะล่วงหรือจะรอดวะ เปิดโป หมดสิทธิ์แล้วมึงอะสัญลักษณ์แห่งความตาย เอ้า carry เราก็ตายนี่หว่าเอาแดงดีเพื่อนปลาเป็นปะเนี่ยน้อง คลิปกลางเข้าเราน่าจะเสียป้อมล่างนะ มาดู dark ดีกว่านะเผื่อมันเอา dark อยู่ ไม่เอาวะ เฮ้ยเมส
誰かを見殺しにするくらいなら
จับแล้ว สตาร์วทีมไม่โดน
死んだ方がずっとマシ。
เฮ้ย ลิงมา โอ้โหโอ้โห กดล้าง โอ้โหยัง ไอ้เหี้ยเอ้ยซีซีหนาเตอะ เฮ้ย carry กู สู้เขาเพื่อน มาแล้ว ใจเย็นเพื่อนถอยมาก่อน พี่มาแล้วน้อง อย่าโผล่คลิปนะลิงมันใส่มึงนะนั่น เปิดโบถึงว่ะมาเลย สวยงามฮะอ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยวาร์ปโชว์ เฮ้ยมือนางนาค เดี๋ยวรอรับ skill ให้ดีกว่านะ carry ให้ carry เราได้ยิงบ้างเอายิงไปดิเพื่อน เอ้ยเอ้ย เอ้ยกูไปละ แต่เอาอี ulti ไปแล้วนะเอาอี ulti ไปนะเอาเพนกูไปแล้วไอ้น้อง ว้ายว้าย carry ทำไมกูเดินช้าจังวะ โอ้โน ulti มาแล้ว ซาเบอร์ตีมโอ้โหไม่มี damage เลยกู โอเคครับตอนนี้เหมือนว่ารูปเกมอาเลนของเราเริ่มจะ drop ลงแล้วนะ ตามไม่ทัน เอาง่ายๆตอนนี้ผมใกล้ได้ทอยแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อทอยก่อนดีกว่านะแล้วก็จะขึ้นดาบพี่เป็นของ damage เอาไว้ล้วงกันหน่อยดีกว่า โอเคทอยมาแล้ว เดี๋ยวเราไปคุ้มกัน carry ก่อนดีกว่านะ
MMO の理不尽さなんだ。
ขอตังค์ด้วย อันตรายนะเนี่ยเผื่อลิงมา ลิงอยู่กลาง
このゲームは遊びじゃないんだ。
ไปฮะเคลียร์ป่าให้ carry เดินนะรู้สึกว่าจะอยู่ล่างเยอะนะเมื่อกี้โผล่ล่างเยอะ ไปเพื่อนฟาร์มเลยเพื่อนเต็มที่ เดี๋ยวพี่คุ้มกันเองไอ้น้อง เอาว่ะเอ้ยเพื่อนเราทำดีว่ะเอ้ยเพนเอ้ยเพนมันฆ่า3ตัวเลยเหรอ เดี๋ยวกูคุ้มกันให้ยิงเลยยิงเลย
誰かを見殺しにするくらいなら。
คุ้มกันเอง เปิดโปรอย่าไปยุ่งกับ carry กู อย่าบอกแล้วมึงจะตายอีก ไม่ได้ออกเปิดตานะยังกูออกล้างมา กันไอ้โตโร่กับคิกซี่นี่แหละเฮ้ยได้หนึ่งมาแหลกกันนะเฮ้ยพอกูมาลงไม่ดีก็ได้หนึ่งมาแหลกเลยเหรอวะ เฮ้ยแย่ละแย่ละมึงโตโร่แย่ละมึงอะเรียบร้อยลิงมาเพื่อน ยิงไปยิงไปกูมี ulti ยิงไปยิงไป
この世界での強さ。
พี่ค้ำเองไอ้น้องเอาอีก อู้เม่นเอ้ย carry กูอีกว่าอยู่ไล่มันเพื่อน ไล่ไป สวยงามฮะเอ้าแล้วใครดู carry กูไอ้น้องยิ่งหว่าโดนคิกซี่ล้วง ฆ่ามัน ฆ่ามัน ลาก่อน ความจริงถ้าป่ามาเอา dark เลยนะเนี่ยแต่ว่าเปิดโปร เอา flicker แล้ว Starburst Stream flicker สวยงามฮะได้อู้ได้ป้อมล่างเอาวะมาแล้ววะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
ฟ้าไปเพื่อน ตัวเล็กอีกเปล่า
それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
ไม่ช่วยกูตีเลยวะ ไอ้น้อง เฮ้ยดาบขี้มาแล้วเอาละมึงโดนกู เฮ้ย เมดทำไรเมดกู จับมัน ไม่มี เรามี ulti นะเราสามารถฆ่า mage กับ
誰かを見殺しにするくらいなら
carry มันก็ได้แต่เอาไอ้เฮียนี่ก่อนก็ได้อะ มันจะแข็งซ้ำใดวะ
死んだ方が
เรียบร้อยฮะ no kill ฮะมีแต่ assist อ้าวก็มานี่ครับน้องๆก็มานี่ครับ ลิงโผล่กลางเพื่อนระวังโดน ลูกรัก GM ไอ้เหี้ยพอฆ่าคิกซี่บ่อยก็มีคนเอ้ยนี่ก่อน อยู่ไหนวะ โอ้ย เปิดโป มึงก็ได้ Starburst Stream ตายแล้ว โอ้ พอเราฆ่าคิกซี่บ่อยอย่างเงี้ยก็มีน้องๆคอมเมนต์ว่าระวังนะพี่ระวังโดนแบนนะพี่ระวังโดน nerf นะพี่เฮ้ย carry โอ้กูไปดู carry ก่อนเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
この世界での強さ
ตายฮะ
体力が
เฮ้ยเพจระวังโดน nerf นะเพื่อน
そんなものよりもっと大事なものだ。
เฮ้ยจบเลยปะเนี่ยจบเลยปะเนี่ย เหลือตัวเดียวเนี่ย พี่คุ้มกัน carry เองไอ้น้อง โอ้โหได้ เกิดตัวนึงนะลิง
たかが数字が増えるだけで無茶な。
เปิดโป โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับ allain โรมมิ่ง support นะเป็นไงฮะดุดันพอไหม แต่กลางเกมมันจะ drop ๆหน่อยนะเพราะว่า นี่แหละถ้าเราออกแต่ของแท้งเกินไปอ่ะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะสำหรับผมว่าแบบ เวลาเราไปล้วงหรือว่าเราไปเนี่ยไม่มี damage นะเหมือนแบบเป็น creep โง่ๆตัวหนึ่งนะ สำหรับกูเฮ้ยกูจะได้ MVP ป่ะเนี่ย โอ้ไม่ได้ว่ะเพนได้ โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เหรียญทอง support มา อ๋อ เฮ้ยเหรียญทองนะครับอันดับ2 damage ไม่เยอะ <laughs> damage 18% เฮ้ยแต่เยอะกว่า offlane นะ นี่ item ก็จะประมาณนี้แหละโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะหรืออยากให้เล่นตำแหน่งอะไรหรือยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างหรือพูดคุยสวัสดีอะไรนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่พวกท่านพวกคุณเลยละกันพวกน้องๆเลยละกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละจ้าเปิดโปร